โอ้ยมันเป็นยังไงพี่น้อง มันเป็นตาได้รบกันบ่ได้เนี่ยมันเป็นตามีเสียงปืนดังบ่มันคือเงียบแท้ พี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับก็รอว่าเอ๊ะสถานการณ์บริเวณ ตะเข็บชายแดนเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนมันจะเป็นอย่างไรผมก็พยายามไปค้นคว้าไปค้นหาไปติดตามข้อมูลข่าวสาร เพื่อมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับเออในช่วง ระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็คือประมาณสัก สองเดือนประมาณนี้นะครับทางฝ่ายไทยก็มีการลากรถถังเข้าไปในพื้นที่มีการลากปืนใหญ่เข้าไปในพื้นที่ทางฝั่งฝั่งของกัมพูชาเนี่ย มันก็ลากปืนใหญ่ลากรถถังส่งกำลังพล พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับซึ่งสถานการณ์ในขณะนั้นสื่อโซเชียลต่างๆตามเพจตามเฟซตามไลน์หรือว่าสื่อหนังสือพิมพ์โทรทัศน์เนี่ยก็มีความมั่นใจว่าอย่างไรเสียมันจะต้องมีเสียงปืนดังแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับมันก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปมันเหมือนว่า เป็นมวยล้มต้มคนดูหรือไม่ผมเนี่ยไม่ได้หิวกระหายในเรื่องของสงคราม แต่ว่า ข้อมูลข่าวสารผมได้รับในแต่ละวันเนี่ย นะครับก็จะเป็นเรื่องของทหารของเขมรมันได้รุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นที่เนินเจ็ดสี่ห้าบริเวณช่องบกบริเวณตรงข้ามกับปราสาทโดนตวน อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขยับมาทางภูมะเขือพวกเนี้ย นะครับทางฝั่งฝั่งของเขมรมันได้รุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาขยับไปทางเออกาบเชิงไปยังไงเนินสี่ศูนย์สองตรงนั้น ก็มีฐานของกัมพูชาเนี่ยมันรุกล้ำอาณาเขตเข้ามาจากนั้นมีการอ่าเขาเรียกว่าจัดที่ดินเนี่ยเป็นล็อกเป็นล็อกขายให้กับจีนเทา นะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นปัญหามีการเคลื่อนกำลังพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามา ปราสาทตาควายเป็นยังไง บริเวณปราสาทตาควายเนี่ยก็เป็นปัญหา นะครับบนปราสาทเนี่ยมีทหารของกัมพูชาอยู่มีฐานของฝ่ายไทยอยู่โดยกรมทหารพรานที่ยี่สิบหกเนี่ยเขาประจำการอยู่นะครับแต่ว่าข้างหลังนะครับข้างหลังตัวปราสาท เนี่ยมีทหารของเขมรของกัมพูชาเคลื่อนกำลังเข้ามา มาวางอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่เนี่ยนะครับมันเยอะมากแล้วทางด้านปราสาทตาเมือนธมเนี่ย มันไม่ปกตินะ มันมีการเคลื่อนกำลังมีการลากรถถังลากปืนใหญ่เข้ามา ขณะนี้ทหารของกัมพูชาเนี่ยก็ยังปฏิบัติภารกิจร่วมกับทหารไทย อยู่บนบริเวณปราสาทตาเมือนธมแต่มันก็มีข้อเคลือบแคลงสงสัยค่อนข้างเยอะขณะนี้นะครับมันมีภาพค่อยๆหลุดซึ่งในอดีตนั้นตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย มีทหารไทยเท่านั้นที่ปฏิบัติภารกิจบริเวณปราสาทตาเมือนธมมีแนวรั้วกั้นมีทหาร พรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยนะครับเขาดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนฝั่งเขมรเนี่ยการที่จะเดินทางขึ้นมาบริเวณปราสาทตาเมือนธมเนี่ยต้องผ่านด่านของทหารไทยแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่พี่น้อง มันไม่ใช่เลยปัจจุบันเนี่ย ปล่อยให้ทหารของกัมพูชาทหารของเขมรเนี่ยมาอยู่บนปราสาทผมไม่แน่ใจว่าไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยมันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงเรื่อง เอ็ม โอ ยู เนี่ยผมไม่รู้หรอกครับนะครับแต่ว่าในอดีตมันเป็นแบบนั้นแล้วใครที่ไปเชื้อเชิญไปเชิญชวนให้ทหารของเขมรเนี่ย มันมาอยู่บนปราสาทตาควายมันมาอยู่บนปราสาทตะเมือนธมผมไม่แน่ใจนะครับเออเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มี ผมก็เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่าสมัยก่อนนะครับก็คือช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยนะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยไม่มีกองกำลังทหารของกัมพูชาหรือว่าทหารของเขมรผมเล่าให้พี่น้องได้ฟังตลอดว่าเขมรเนี่ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ต่ำกว่า ประเทศไทยเขาเรียกว่าเขมรต่ำแต่ตอนหลังมานะครับก็คือเวียดนามรุกอาณาเขตประเทศกัมพูชาจากนั้นทหารของเวียดนามเนี่ยก็ได้ไล่ล่า ไล่สังหารทหารเขมรหรือว่าทหารของกัมพูชา ทหารของเขมรเนี่ยมันสู้ไม่ได้ พอมันสู้ไม่ได้ปุ๊บ ก็ขยับมาทางบริเวณเทือกเขาพนมดงรักอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ตามตะเข็บชายแดนตาพระยาอรัญญประเทศคลองหาดของ จังหวัดปราจีนบุรี อีกส่วนหนึ่งก็อยู่บริเวณเชิงเขาพนมดงรักแต่ว่าทหารเวียดนามเนี่ยตอนนั้นมันก็ได้เคลื่อนกำลังเข้ามา พอเคลื่อนเข้ามาปุ๊บมันโจมตีทหารของเขมรซึ่ง เป็นเขมรสามฝ่ายมีทั้งเขมรแดงมีทั้งเขมรเสรีมีทั้งเขมรซอนชานมีทั้งเขมรของเจ้านโรดมสีหนุแต่ว่าสู้ทหารของเวียดนามไม่ได้ พอสู้ไม่ได้เนี่ยค่อยๆขยับขึ้นไปบนภูเขานะครับจนสุดท้ายขึ้นไปอยู่บนเทือกเขาพนมดงรักทหารของเวียดนามเนี่ยมันก็ไม่ลดละไม่ลดละปุ๊บมันเคลื่อนกำลังตามติดจากนั้นทหารของเขมรเนี่ยมันจะเป็นจะตายพี่น้อง ถอนกำลังจากบริเวณแนวหน้าผาเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยขยับเข้าไปในอาณาเขตของประเทศไทยตอนนั้นทหารของฝ่ายไทยก็มีความกรุณาเมตตาสงสารบอกว่าเฮ้ยเราต้องช่วยเหลือทหารกัมพูชานะเออถ้าไม่อย่างนั้นเออทหารเวียดนามเนี่ยมันจะรุกเข้าสู่อาณาเขตของประเทศไทยด้วยเหตุนี้นะครับทหารของฝ่ายไทยนะครับเขาก็มีการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลทหารของเขมรทหารของกัมพูชา บอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นพวกเองก็ขยับเข้ามานิดนึงขยับเข้ามานิดนึง นะครับพอขยับเข้ามาได้ที่ทหารเวียดนามก็ตามติดขึ้นมายึดเนินต่างๆในพื้นที่ช่องบกเนี่ยจำได้ บริเวณเนินสี่ร้อยเนินสี่ศูนย์แปดเนินสี่เจ็ดเจ็ดเนินสามแปดสองเนินห้าร้อยพวกเนี้ยเนินเจ็ดสี่ห้าพวกเนี้ยถูกทหารของเวียดนามมายึดจากนั้นทางแม่ทัพภาคที่สองในขณะนั้นพลโทอิสรพงษ์หนุนภักดีซึ่งเป็นคุณพ่อของท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะนี้ ตอนนั้นท่านเป็นแม่ทัพภาคที่สองท่านก็เปิดยุทธการเลย ปราบปรามกวาดล้างกองกำลังทหารของเวียดนาม เวียดนามสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ถอนกำลังถอยออกจากตะเข็บชายแดนไทยอีสานใต้ก็คือบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานี ในเมื่อว่าทหารของเวียดนามเนี่ยเขาถอนกำลังออกจากพื้นที่ เทือกเขาพนมดงรักขยับลงไปยังประเทศกัมพูชาจากนั้นกลับเข้าไปยังประเทศเวียดนามแต่ทหารของเขมร ไม่ยอมถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ อยู่ที่เดิมพี่น้องทั้งที่จริงๆแล้วจะต้องถอนกำลังถอยออกจากบริเวณเทือกเขาพนมดงรัก แต่ว่าทหารของเขมรเนี่ยมันไม่ถอนกำลังถอย จากนั้นต่อมามันก็ยึดพื้นที่ พอยึดพื้นที่เสร็จเรียบร้อยไม่รู้ว่าไปคุยกันอีท่าไหนพี่น้อง ไปตกลงร่วมกันอีท่าไหนเราไม่รู้ นะครับอยู่ๆวันดีคืนดีมีทหารของ เขมรขึ้นมามาเดินเพ่นพ่านอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรัก มีทหารของเขมรมาอยู่บริเวณปราสาทตาควาย มีทหารของเขมรมาอยู่บริเวณปราสาทตาเมือนธมนั่น สมัยก่อนมันไม่มี มันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่การว่ากล่าวให้ร้ายรัฐบาลปัจจุบัน พวกคุณเนี่ยไปทำอะไรไว้ทำไมจึงให้ ทหารของกัมพูชา ให้ทหารของเขมรเนี่ยขึ้นมาอยู่บริเวณปราสาทตาควายแล้วก็ บริเวณเทือกเขาพนมดงรักรวมทั้งปราสาทตะเมือนธมเนี่ยพวกคุณไปตกลงอะไรกัน ไม่แน่ใจครับพี่น้องว่า ตอนนั้นเขาคิดยังไงจริงๆแล้วต้องผลักดันให้ทหารของเขมรเนี่ยถอนกำลังถอยออกจาก เทือกเขาพนมดงรักไปด้วย เพราะว่าตอนนี้มันเป็นหอกข้างแคร่ซะแล้วพี่น้อง ทหารของกัมพูชาทหารของเขมรเนี่ยโดยเฉพาะฮุนเซนฮุนมาเนตเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นของเขา โดยเขาอ้างอิงแผนที่หนึ่งต่อสองแสนส่วนฝ่ายไทยอ้างแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งขณะนี้ มีการลากปืนใหญ่ลากรถถังเข้าไปประจันหน้ากันแต่ว่ามันยังไม่มีการสู้รบ ที่สำคัญสุดๆที่จะต้องแจ้งให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งโลกได้รับรู้รับทราบก็คือ ทางเขมรเนี่ยฮุนมาเนตทางฮุนเซนเนี่ยเขาได้ฟ้องต่อศาลโลกยึดพื้นที่หนึ่ง ปราสาทตะเมือนธม ปราสาทตะเมือน ปราสาทตาควายและช่องบกเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่ของเขามันจะเป็นพื้นที่ของเขาได้ยังไง พวกผมเนี่ยนะครับทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ย ไปปกปักรักษา ไปปราบปรามไปผลักดันไปกวาดล้าง เพื่อให้กองกำลังทหารของเวียดนามเนี่ยมันหลุดพ้นออกจากตะเข็บชายแดนบริเวณช่องบก ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยพวกเรามีเจตนาที่แน่วแน่หนึ่งไม่รุกรานประเทศเพื่อนบ้าน แต่เราก็จะ ไม่ยอมให้อริราชศัตรูไม่ว่าจะเป็นทหารของเวียดนามหรือทหารของกัมพูชาลุกล้ำอาณาเขตประเทศของเราเหมือนกัน แต่ที่เราไปเพราะพวกเราเข้าใจว่า เราปฏิบัติภารกิจโดยชอบธรรม แต่ตอนหลังมามันไม่เป็นแบบนั้น ทางฝั่งรัฐบาล นะครับไม่รู้ละรัฐบาลของพรรคไหนพี่น้องไปคิดดูไปค้นดูว่า ปล่อยให้ทหารของกัมพูชา มันลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาและตอนนี้นะครับมันได้ยึดหลายพื้นที่ ท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับท่านจะต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่างท่านผู้บัญชาการทหารบกจะต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่างที่สำคัญสุดๆที่ผ่านมานะครับอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่ไปนำ อดีตคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือไปเอาผู้ร้ายมาเป็นพระเอกอันนี้ผมไม่เห็นด้วยขอบอก